อักษรก่อ ก่อกำเนิดเกิดกับไก่ ภาษาไทยใช้เรียนเขียนสั่งสอน ปฐมกอกาวิชากร เริ่มต้นตอนฝึกหัดจัดเป็นครู รักภาษาอย่าใช้ให้วิบัติ พูดให้ชัด ถ้อยคำจำไว้โน เขียนให้ถูกโลกไทยใช้เชิดชู เมื่อเรารู้คุณค่าน่าภูมิใจ อักษรขอของไทยให้ความหมาย สัตว์มากมายถือกำเนิดเกิดจากไข่ เต่าปลาปูงูจระเข้มีทั่วไป นกเป็ดไก่ไข่เพื่อสืบเชื้อพันธุ์ บ้างไข่ฟักไข่ฝังทั้งไข่ทิ้ง ตามความจริงธรรมชาติอาจสร้างสรรค์ กำเนิดคนส่วนที่ไข่อยู่ในครรภ์9 เดือนนั้นครบคลอดรอดตายมา อนาคต ใฝ่ฝันเป็นบัณฑิต เราต้องคิดขยันหมั่นศึกษา แต่เริ่มต้นจนรับปริญญา ปรารถนาสิ่งนั้นพลันเป็นจริง ความรู้คู่คุณธรรมสิ่งล้ำเลิศ แสนประเสริฐสืบสานชาติชายหญิง ทำประโยชน์ยิ่งใหญ่ไม่ประวิง สร้างสรรค์สิ่งสุขให้ ในสังคม การปลดแอกวัวควายนั้นง่ายมาก ที่ปลดยากแอกคนไม่ขวัญขวาย สิ่งเสพติดเป็นทาสอาจทำลาย มีมากมายหม่อมเมานำเข้ามา หากรู้ตนขวัญขวายหมายแก้ไข ละเลิกไปปลดแอกแน่แก้ปัญหา เหตุแห่งทุกข์แก้ได้ใช้ปัญญา ศาสนาพุทธสอนดับร้อนแรง คนพูดจาขวานผ่าซากปากเลวร้าย มักทำลายน้ำจิตมิตรมัวหมอง เหมือนหอกดาบฆ่ากันไม่กลั่นกรอง ฉะนั้นต้องระวังยั้งวาจา พูดไม่คิดผิดพลาดอาจเป็นโทษ ผู้ฟังโกรธไม่ดีมีปัญหา สร้างศัตรูปากตนคนชังนา พูดทุกคราใคร่ครวญล้วนเป็นคน สอนหนังสือคนแก่แส่หาเรื่อง คิดทำเขื่องอวดดีไม่มีผล ความรู้เท่าหางอึ่ง จึงอวดตน ดูถูกคนแก่เท่าเต่าร้านปี ประสบการณ์ผ่านโลกมามากกว่า ฉะนั้นอย่าคิดหยามตามวิธี ลุงปู่ครูอาจารย์ท่านมีดี เด็กควรที่นอบน้อมพร้อมเชื่อฟัง ฉุดหางช้างอย่างนี้ไม่ดีแน่ เหมือนคิดแก้ความโกรธโทษโทสา ยากยิ่งนักจักหยุดฉุดรั้งนา คนมีอารมณ์โกรธโปรดผ่อนปลน ให้เบาบางบ้างก่อนโอนอ่อนให้ แล้วค่อยใช้คำที่มีเหตุผล ข้าวแก้ไขได้มากหากรู้ตน อย่าเป็นคนวู่วามตามอารมณ์ อย่าหาเหาใส่หัวตัวเสนียด มันคอยเบียดเบียนเราเก่าไม่ไหว เหมือนคบเพื่อนเป็นพาลเนิ่นนานไป ย่อมทำให้เดือดร้อนรีบถอนตัว เห็นคนที่มีเหาเรารีบห่าง เหมือนรู้ทางหลีกหลบ พบคนชั่ว คนเทียมมิตรคิดคบพบหมองมัว ดุจดังหัวมีเหา เก่ายิ่งคัน การเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แลเหมือนญาติ ย่อมสามารถผูกมิตร จิตรักมั่น มอบน้ำใจไมตรี มีต่อกัน ผูกสัมพันธ์มั่นคงตรงดวงมาร วัฒนธรรมนำไทยให้ประจักษ์ เอกลักษณ์เมืองยิ้มพริ้มอ่อนหวาน ไทยรู้จักสามัคคีมีมานาน ร่วมสมานพี่น้องทองแผ่นเดียว การถ่อเรือหาความตามรูปนี้ คือผู้ที่เป็นพาลอ่านนิสัย ฝืนระเบียบเหยียบย่ำทำยุ่งไป เพ่งโทษในผู้อื่นดื้อดาจริง เป็นผู้ไร้ศีลธรรมนำประพฤติ เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวใจในชายหญิง ไม่ควรคบเป็นมิตรคิดพึ่งพิง จะนำสิ่งร้อนใจไม่ส่างซา ถึงยามที่บุญพาวาสนาช่วย ที่เคยป่วยเป็นมาก็พาหาย กลับดีวันดีคืนชื่นใจกาย ที่แหนงหน่ายก็รักภักดีเกิน โลกธรรมแปดนั้นผันแปรเปลี่ยน ต่างหมุนเวียนลาภยศสุขสรรเสริญ นินทาทุกข์เสื่อมราบยศลดเจริญ อย่ามัวเพลินโลกธรรมจำไว้แล